นะ บังหน้ากล้อง เบิดเจอ เบิดเจย มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยหาแว่นอีกอันหนึ่งก่อน แว่นอันนี้ข้อยเงยหลังก่อนละ คอเคล็ด เคล็ดคอ คอเคล็ด แล้วมาบ่น้อ แว่นตาอีกอันหนึ่งบัดนี้ คอเคล็ดบัดนี้ละข้อย เอา ผู้บ่าวแล่นมา ผู้บ่าว ผู้บ่าว กล้องแฝงไปแฝงมากะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พาออกมาข้างนอก มื้อนี้อันสนามบินเขามี พวกเขาเจ้ามีเครื่องบินส่วนตัว พาเบิ่งพี่น้องแอบ เห็นบ่ เครื่องบินส่วนตัว อันนี้คือสนามทหาร เวลาเขามาซ้อม ทหารมาแล่นมาซ้อมรบ มายิงปอกยิงปืน พี่น้องเขาเจ้าขี่จักรยานเล่น สาวกาฬสินธุ์ก็มาขี่จักรยานเล่นคือกัน นี่พี่น้องต้นดอกผักเสี้ยน เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในป่า มันสิเห็นนั่นบ่ ผักเสี้ยนเนาะ มื้อวานย่างมาแต่ข้างทาง เก็บมา เก็บมาลวก <laughs> ทั้งกินทั้งคิดย้าน แต่ว่าก็ฮู้อยู่ดอกว่ามันคือผักเสี้ยน แต่ว่าก็เคยกินอยู่นะ บ่แม่นว่าบ่เคยกิน เคยกินอยู่ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ คนมันคิดหลาย <laughs> กินไปคิดไป ดอกอันนี้ก็งามงาม ดอกฟันสิงโต พี่น้อง ดอกไม้ อันอยู่เทิงต้นมันงาม บานชุ่มๆ ซั่นเฮาเด็ดไปคราวเดียวยอดแอบๆ เหี่ยว หญ้าก็งามงาม จักหน่อยเขาเจ้าก็สิมาตัด หญ้าเขาเจ้าก็สิเอารถมาตัด หม่องหั้นเขาเจ้าก็ไถไว้ถ้าปลูกหยังบุนี่ หม่องโซนอันแรกนะเขาเจ้าปลูกผักน้ำมัน หม่องนี้บ่แน่อาจจะปลูกข้าวโพดพี่น้อง ไป ไล่ไปย่างไปนำบัดนี้ อย่าเพิ่งลายตาเด้อ ผู้ใดก็ได้ ลายก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่า โอ้ย คันสิไล่อยู่กับหม่องมันสิอันนี้นะ ไล่อยู่กับหม่องมันสิอัน ช้าเวลา เพราะว่าสิไปข้างหน้าอีกอยู่ ก็ไล่ไปนำ อันนี้ไปนำ หม่องนี้เขาเจ้าไถ เจ้าไถไว้ถ้าปลูกข้าวโพด คิดว่าเด้อนี่เด้อ อันนี้หญ้า จักหน่อยเขาเจ้าก็สิมาตัดหญ้า ตัดหญ้าแห้งแล้ว แล้วเขาเจ้าก็สิปลูกแนวอื่นพี่น้อง ฤดูกาลหนึ่งนี่เขาเจ้าปลูกหลายอันหลายอย่าง ปลูกอันนี้แล้วรอบรุ่นก็ปลูกแนวอื่นจั่งซี้นะ พอปลูกแนวอื่นแล้วรอบรุ่นเขาเจ้าก็ปลูกหญ้าจั่งซี้นะ ให้หญ้ามันขึ้น เอาปุ๋ยมาใส่ เอาขี้งัวมาใส่ ให้หญ้ามันขึ้น เจ้าก็เฮ็ดเกษตรไปนำเนาะ พู้นทางสาวกาฬสินธุ์มา พู้นนะ ทางหมู่บ้านสาวกาฬสินธุ์อยู่ คันมาออกมานอกหมู่บ้านมันก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง วิวก็สิประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าแกงกล่องเร็วจักหน่อยนี่เด้อ มือหนึ่งจูงรถ มือหนึ่งถ่าย โอ้ยพี่น้อง หนทางก็แฉะแฉะคือบ้านเฮานี่ <laughs> กลับเข้ามาบ้านก็สิได้ซักเกิบอย่างคักเด้อนี่ ซักรองเท้าอย่างคักเด้อนี่ เพราะว่ามันอันนี้ มันแฉะ ข้อยว่าสิเข้าไปในค่ายทหาร บ่เข้าดอก เขาเปิดมื้อนี้ ค่ายทหารเขาเปิดให้คนนั่นเข้าไปได้ ไปแล่น ไปออกกำลังกาย ไปย่างพี่น้อง สนาม แต่ว่าคือสิบ่เข้าดอก สาวกาฬสินธุ์ว่าสิไปนำหากอไผ่ สิพ้อกอไผ่บ่มื้อนี้ มาฮอดนี่กะ นี่พี่น้อง หญ้าแม่นหญ้าอีหยังบุนี่ คล้ายๆ หญ้าเขาเจ้าก็สิมีพันธุ์มันอยู่ดอกเนี่ย มาหว่าน สูงส่ำกันจัดทัด แม่นหญ้าหรือแม่นต้นข้าวบุ บ่แน่ใจ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องว่ามันสิเป็นข้าวบาเล่หรือสิแม่นหญ้า สาวกาฬสินธุ์บ่แน่ใจ แต่ว่ามันคือหญ้านี่ <laughs> ไปเรื่อยๆ จูงจักรยานไปนำ ถ่ายไปนำเนาะ พาพี่น้องย่างไปนำ ว่าซั่นมันบ่ฮอดไส คันสิมายืนถ่ายยืนบรรยายอยู่นี่มันสิบ่ฮอดไส เพราะว่าสิไปอีกหลายหม่องอยู่ ภาพมันแกว่ง ภาพมันสั่นก็ขอโทษเด้อ พี่น้องแมวทั้งหลาย อย่าเพิ่งว่ากัน จูงรถไปนำ ถ่ายไปนำ คนมักถ่าย <laughs> มีประสิทธิภาพแน่ บ่มีประสิทธิภาพแน่กะ ขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ โอ้ย แดดฮ้อน กล้องมันอยู่นี่นี่เอง หน้ากล้อง ถ้าสาวกาฬสินธุ์สิจับก็ต้องแบบนี้ บังเบิดเลยแบบนี้บ่เห็น ก็ต้องแบบนี้ ต้องจับแบบนี้เนาะ จั่งสิบ่สั่น โอ้ย สั่นคือเก่าล่ะ เพราะว่าเฮาย่างมันสั่น พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามากะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ บ่ทันได้ทักทายดอก บ่เห็น <laughs> ย่าง มือหนึ่งถ่ายไปนำ มือหนึ่งจูงรถไปนำพี่น้อง บ่มีหยังให้เบิ่งดอก มีแต่สวนหญ้านี่ล่ะ ว่าสิไปถ่ายไปเก็บผักเสี้ยน กลับไปหาป่าไผ่ มันสิฮอดป่าไผ่บ่ข่อยมื้อนี้ อันนี้ก็ต้นไม้กำลังโป่งใบพะเยาะพะแยะพี่น้อง มันถืกแดด มื้อนี้แดดก็รู้สึกว่าแฮงแน่อยู่ ต้องใส่ครีมกันแดดเด้อ คันบ่ใส่นี่ก็สิหน้าดำปื้อๆ พุ้นล่ะ ใส่ครีมกันแดดเอา โอ้ย สุเทียค่ายทหารแต่กี้เนาะ เว้าเรื่องค่ายทหารว่ะ สาวกาฬสินธุ์อั่น เอาล้อรถเบรกไหม เขาเอิ้นรองเท้าไหม รองเท้าล้อรถเบรกเนาะ เอามาหัดขี่อยู่นี่ ล้มหัวซักหัวขวม <laughs> เอาล้อรถเบรกมาหัดขี่ ล้มหัวซักหัวขวมก็ยังว่านี่ค่ายทหาร เนี่ย เข้าไปในนี่ ทุกวันเสาร์เขาเจ้าสิเปิดอิสระแบบว่าให้คนน่ะนี่ได้ ทุกวันเสาร์ให้คนเข้ามาย่าง เข้ามาออกกำลังกาย ขี่จักรยอกจักรยาน พาลูกพาเต้าย่างอ้อมไปได้ สาวกาฬสินธุ์นั่น เว้าใหม่ก็คือใหม่เนาะ สาวกาฬสินธุ์ตั้งหลายปีแล้ว อยากขี่ล้อรถเบรกแหม รองเท้าอันสิล้อมันแล่นได้เห็นไหม บัดนี้ เริ่มแล้วก็ล้มลุกไปบ่ได้พี่น้องเว้ย ก้นขี้ทั่ง หัวซักหัวขวม จนได้เซาเล่นเอาซื่อๆ ดีที่ว่าบ่ขาหัก อันแนวกันกระแทกกันหยังก็บ่ได้ใส่แหม บัดนี้อันไม้เท้าพยุงก็บ่ได้แหม แนวเจ้าของขี่บ่เป็นมาหัดฝึกใหม่แหม อันมันต้องมีไม้เท้า คือจั่งเขาย่างป่าสิมีไม้เท้าสองอันแม่นบ่พยุง อันนี้บ่มี มาฝึกแบบ มีแต่รองเท้าอย่างเดียว โอ้ย ล้มก้นขี้ทั่ง เขาเห็นเขาเลียดตน เขาก็หัวขวัญ เทิงเขาสิซอย ขาเขียวเบิดก็ยังว่า เบิ่งดอกผักกาดมันขึ้นนำหญ้า นี่เขาเจ้าจัดซุ้มกิจกรรม โอ้ย อันนี้หนทางออโตบานข้างล่าง ย่างอยู่เทิงนี่ อันเป็นทูเนลเด้ หม่องสาวกาฬสินธุ์จูงรถ ทางหลังพู้นเป็นออโตบาน นี่พี่น้องล้อรถเบรกเขาขี่กัน เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิจอดให้เบิ่ง ผู้เขาขี่เก่งเขาก็สิขี่จั่งซี้ล่ะ เพราะว่ามันกว้างสนามเขามาขี่แล้วมันสิม่วนทุกวันเสาร์ เนี่ย เขาสิขี่ประมาณนี้ล่ะ พู้นขึ้นไปทางหลังพุ้นกะ ค่ายทหาร หมู่บ้าน เครื่องบิน สนาม คนสวดๆ อยู่ เขาพาลูกพาเต้ามาขี่ มันกว้างพี่น้อง ประมาณหลายหลายไร่ สิบ่แม่นเป็นร้อยพุ้นติ 100 ไร่พุ้นละมั้ง เป็น 100 ไร่พุ้นละ ทุกวันเสาร์อากาศก็มาสิเฮ็ดกิจกรรม มาขี่จักรยาน มาขี่นี่ สาวกาฬสินธุ์มาหัดแบบนี้ แต่ว่าเฮาขี่บ่เป็น เฮาทรงตัวบ่เป็น ล้มหัวซักหัวขวม หัวก้นขี้ทั่ง มานึ่งพึ่งพืช <laughs> เนี่ย เจ้าสิมา มันสิลัดไปได้พี่น้อง มันเป็นทางลัดได้ ขี่ลัดออกไปพู้น สาวกาฬสินธุ์ก็สิลัดออกไปนี่ล่ะ สิไปหาเบิ่งหน่อไม้ มันสิฮอดป่าหน่อไม้บ่ เดี๋ยวสิขี่ลัดออกไป อันเด็กน้อย <laughs> ผู้เขาขี้คร้านอ้อมเขาก็ไปลอด <laughs> นั่นเลย สวัสดีค่ะ พูดไทยได้ เด็กน้อยลูกครึ่งแน่ๆ เลย สวัสดีครับ ว่าซั่น ลูกผู้ใดน้อ คือน่ารักแท้ เอาพี่น้องให้ชมวิวอีกทางวิวหนึ่ง พู้นวิว <laughs> สั่นแน่บ่สั่นแน่ก็ขอโทษด้วยพี่น้อง วิวพู้นน่ะ อันนี้ค่ายทหารนี่ นี่ เข้าไปในนี่ เขามื้อนี้วันหยุด เขาให้คนเข้ามาแล่นเล่นได้ เนี่ย วิวหลังบ้านสาวกาฬสินธุ์ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามากะ ขอโทษขออภัยเด้อ บ่เห็น บางหันจูงจักรยานย่าง มื้อนี้พามาเที่ยวค่ายทหาร สิมาหาผัวทหารมื้อนี้ <laughs> สิมาหาผัวทหารเด้อมื้อนี้ เพิ่นก็จะพาลูกพาเต้ามา ว่าสิเข้าไปในป่านี่พี่น้อง ไปหาอันผักอันเสี้ยน คือสิบ่เข้าดอก ข้อยสิไปพุ้นละบัดนี้ พุ้น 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 สิไปทางนี้ นี่ เห็นบ่หนทาง <laughs> สิขี่ลัดไปนี่ สิไปนำหาป่าไผ่ สิไปหาหน่อไม้ <laughs> เห็นมันเก็บหน่อไม้แล้วอยากเก็บ ขี่รถไฟไปในเมืองแบน เห็นป่าไผ่แหม สิขี่จักรยานนำทางมันสิพ้อบ่ พ้อป่าไผ่อยู่ป่าหนึ่ง แต่ว่ามันสิมีหน่อบ่ล่ะ เขาเจ้าสิให้เก็บบ่ เขาเจ้าสิหวงบ่ ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าก็สินำไปเบิ่ง เพราะว่ามันว่างละมื้อนี้ ถ่างานเบิดมื้อบ่ได้งาน ก็เลยออกมาข้างนอกซะ มาหาขี่รถเล่น มาหาเฮ็ดภาพเฮ็ดวิวดีกว่า อยู่ในบ้านก็อึดอัด ถ่าแล้วถ่าอีกก็บ่เห็นแหม งานก็ได้ พี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ สาวกาฬสินธุ์บ่เห็นคอมเมนต์ดอก เบิ่งก็เบิ่งบ่ได้ ต้องเบิ่งอีกเครื่องหนึ่งเนาะ นั่นไปซ้ำ เห็นบ่ <laughs> ข้อยกดหน้ากดหลังมันขาดไป <laughs> ข้อยอยากกดนั่นกดนี่มันเลยขาดไป ขอโทษขอพระอภัยแม่นี่เป่าปีนะพี่น้อง <laughs> พามาเที่ยวค่ายทหารมื้อนี้ มาเที่ยวค่ายทหาร นี่สนามกว้างๆ นี่ล่ะ เขาไปแต่ซ้อมมันยิงปืนรถถัง ลางมื้อย่างมาย่างเล่นย่างผ่านมา เขาซ้อมยิงปืนปัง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 อยู่ กิจกรรมพวกทหาร หลายร้อยไร่อยู่ดอกพี่น้อง มันกว้างพุ้นน่ะ คนก็ขี่จักรยอกจักรยาน ข้อยก็สิไปทางนี้ล่ะ ทางลัดทางนี้ล่ะ แต่ว่าข้อยไลฟ์สดก่อน <laughs> ข้อยไลฟ์สดแล้วก็จั่งสิไป ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ทุกกำลังแรงใจ ผู้ใดเข้ามา ผู้ใดเข้ามาก็ทักทายมาใหม่จ้ะ ข้อยบ่เห็น บางหันโทรศัพท์ข้อยไปอาดลาด มันหัวก็กลับมา ไลฟ์สดก็หัวก็กลับมา ผู้ใดเข้ามาทักทายแหน่จ้า ส่งรูปหัวจงหัวใจมาให้แหน่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ 2 ล้านดวงใจ คันออกข้างนอกบ่อึดแต่หม่องเที่ยวหม่องเป็นตาเบิ่งพี่น้อง คันอากาศดีนะ บรรยากาศดีพุ้นน่ะ เจ้ามาขี่จักรยาน สวัสดีค่ะคุณนาง สวัสดีค่ะ อ๋อ คุณหมอสวัสดีค่ะ <laughs> คันออกมาข้างนอกบ่อึดแต่หม่องให้เบิ่ง แต่ว่าคันอยู่ในบ้านก็บ่มี ขี้คร้านพร้อม อันนี้วิวค่ายทหาร <laughs> เจ้าเบิ่งข้อยหยัง เพิ่นอยากจะจับเจ้าเข้ากล้องเด้ <laughs> ฝรั่งเพิ่นขี่จักรยานผ่านมาพุ้น เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าสิเข้ามาขี่จักรยานหยังในค่ายทหาร มันสิเป็นอิหยังที่ว่า Amazing <laughs> Amazing พี่น้อง ขอบคุณนะคะ คุณนาง มันสิ Amazing เป็นหยังจั่งว่า Amazing ติ มันสิมีสนามบินนำพุ้นน่ะ เจ็ตเขากำลังแต่สิขึ้น เห็นบ่ เจ็ตส่วนตัวแล่นลิ่วๆๆ อยู่น่ะ <laughs> สวดจ่าสอย สวด สวด มา มาแล้ว มาขึ้นเครื่องบินส่วนตัวด้วยกันนี่ วันนี้พามาหาแฟนทหาร <laughs> ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เทิงคนย่าง เทิงคนขี่จักรยาน เทิงพวกขี่ล้อรถเบรก เทิงพวกเจ็ตส่วนตัว บึ้นบั้น บึ้นบั้น พู้นหมู่บ้านทางสาวกาฬสินธุ์อยู่ก็ได้ เป็นตาอยู่บ่พี่น้อง คันเฮาถ่ายจั่งซี้เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่ อยู่ติดเขา แต่ว่าบัดไปซะแท้บ่ได้อยู่ใกล้เขาดอก อยู่ไกลอยู่ ก็สิประมาณนี้เนาะ วิว บ่ย่าง คันย่างละกล้องมันสิสะเทือน เดี๋ยวเขาเจ้าสิลายตาอีก ก็เลยอยู่ส่ำนี้ บัดนี้ก็สินำหากอไผ่ เพราะว่าขี่รถไฟไปเห็นกอไผ่อยู่ข้างทาง ขี่จักรยานนำหากอไผ่สิฮู้บ่มื้อนี้ สิเห็นบ่ สิได้บ่หน่อไม้ เห็นเขาเจ้าทางอเมริกา เขาเจ้าไปเก็บ โอ้ย สั่น หน่อไม้แหม สวกลวกสากลาก สั่นสั่งลางหักเอาโกะโกะโกะอยู่ โอ้ย สะออนแฮงเด้ จะแม่นอยากไปหักคือเขาเจ้า ไอ้กินบ่เท่าใดเด้ แต่ว่าไอ้เรื่องไปเก็บไปหักนี่มันแท้ๆ ไอ้เรื่องกินบ่ปานใด แต่ว่าเห็นแล้วมันสะออนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยอันอยู่เมืองไทยเห็นไหม เคยไปหาหน่อไม้นำท่งแหม เขาเจ้าเอิ้นหน่อไม้ป่าบ่ ที่มันขึ้นอยู่นำคูสา ขึ้นนำป่าละ อันมีหนามหลายๆ แหม เอาเสียมไปหาสับ เอาหมุนเอา ซั่วสิได้ บ่แม่นง่ายๆ นะ บัดเขาเจ้าถ่ายลงคลิปอยู่อเมริกาแหม โอ้ย หนามก็บ่มี สั่นสากลากอยู่ หักเอาโกะโกะโกะ พุ้นเจ็ตน้อยกำลังแต่สิขึ้นพี่น้อง ขึ้นไปแล้ว เห็นบ่ อีสานบ้านนา ไปผู้เดียวบ่ครับ ผู้เดียว ข้อยไปจักรยาน เครื่องบิน เห็นเครื่องบินบ่ เครื่องบินน้อย เพิ่นน่ะ เขาเจ้ากำลังสิพาลูกอันมาเล่น เล่นล้อรถเบรก กำลังหิ้วมา คิดพ้อนี่แถวนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นมือข่อยซี้บ่ แถวนี่ แถวนี่ <laughs> ข่อยมาขี่ล้อรถเบรกล้มอยู่ล้อนี่ <laughs> <laughs> ข้อยอยากขี่ ข้อยอยากหัด แต่ว่าข้อยบ่มีครูสอน ข้อยมาฝึกเอง ข้อยมาล้มดี ข้อยบ่หัวแตกแถวนี้ อันแนวกันล้มข้อยก็บ่มีเด้ แนวกันล้มกันนั่นสตาฟข้อยก็บ่มีนี่ เห็นบ่ เขาเจ้ากำลังพาลูกไป สิพาลูกไปขี่อีนางนี่ ข้อยก็ถือรองเท้าแต้งแน่งแต้งแน่งมาคือเขาเจ้าล่ะ ข้อยก็มาใส่ <laughs> ใส่แล้วข้อยย่างได้สองสามก้าว ก้นขี้ถังบึบ <laughs> บ่มีครูสอน บ่มีครูฝึก มาเอง คิดว่าเจ้าของสิขี่ได้แหม ล้อรถเบรกมันบ่แม่นของง่ายเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ได้ฝึกนี่บ่แม่นของง่ายเด้อ สิบอกให้ หมวกกันน็อกก็บ่มีเด้ หมวกกันน็อกอันที่กันล้มกันกระแทกก็บ่มี สนับหัวเข่าก็บ่มี มีแต่รองเท้าอย่างเดียว เอามา โอ้ย ก็มั่นใจอย่างคักละว่าเจ้าของสิขี่ได้ พอแต่มาลุกขึ้นได้ตืดตืด ก้าวสองก้าว ดรึด <laughs> คือกันละกับอันเฮามื่นขี้ อันขี้น้ำเปียกๆ แหม คือกันเลย <laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยไลฟ์อัน พาหมู่เจ้าชมวิวจักหน่อยก่อน เดี๋ยวข้อยสิขี่จักรยาน ข้อยสิบ่ได้ไลฟ์ เดี๋ยวข้อยจั่งสิไปเฮ็ดคลิป ไปฮอดป่าไผ่ ข้อยสิพ้อบ่ป่าไผ่ หม่องข้อยนั่งรถไฟไปละ ข้อยเห็นป่าบักใหญ่ เขาเจ้าปลูกไว้นั่นล่ะ แต่ว่าคันข้อยเห็นคนข้อยสิบอกว่า ขอเก็บแหน่เด้อ ข้อยสิว่าจั่งซี้ล่ะ คันบ่เห็นคนข้อยก็สิลักเก็บ <laughs> เขาเจ้าคือสิบ่กินดอก พวกฝรั่งแบบว่าเขาเจ้าซื้อมาปลูกปานนี้ มันแพร่แหม ซื้อมาปลูกแล้วมันแพร่ เขาเจ้าก็ปล่อยให้มันแพร่ประมาณนั้น เออ พี่น้อง เดี๋ยวสิบรรยายอันนี้ให้เบิ่ง พี่เห็นบ่ทางนี้ที่ข้อยแพนกล้องไปนี่ ขึ้นไปสูงๆ เฮือนคนตะขอบตะแกบเทิงเขานั่น ป่าทางข้อยไปเก็บเห็ดเด้นั่น ขี่จักรยานไปทางพุ้นล่ะ พู้น เข้าป่าขึ้นเทิงๆ ไปเทิงพุ้นล่ะ บ่ค่ะ คุณหมอ มันบ่อันตรายดอก อยู่เมืองนี่มันบ่เป็นตาย้านค่ะ มันบ่เป็นตาย้าน ไปได้เบิด <laughs> คันข้อยไปฮอดไกลๆ ข้อยกลับบ่ได้ ข้อยก็เอารถขึ้นรถไฟกลับ เอาจักรยานขึ้นรถไฟกลับ ถ้าบ่เอาขึ้นรถไฟกลับ ข้อยก็โทรให้พ่อใหญ่ฝรั่งเอารถไปลากเอา เอาจักรยานขึ้นรถใหญ่แล้วก็กลับ <laughs> ข้อยมาอยู่นี่ข้อยไปทั่วทีปทั่วแดน คุณหมอ ข้อยขี่จักรยานไปทั่วทีป คิดอยากไปทางใดข้อยก็ไป คันข้อยกลับบ่ได้ข้อยก็ คันหม่องใดมันมีอันรถไฟขึ้น จักรยานขึ้นรถไฟได้ ข้อยก็เอาจักรยานขึ้นรถไฟ ข้อยก็นั่งกลับ กับรถจักรยานก็พุ้นละ มาลงอยู่สถานีพุ้นละ จั่งค่อยขี่เข้ามาบ้าน ข้อยมันคนขี้ดื้อ ข้อยไปทั่วทีป ไปผู้เดียวซ้ำเด้ บ่ได้หาหมู่ยาก <laughs> คิดอยากไปทางใดข้อยก็ไปโลดจั่งซี้แหม ข้อยก็ไปทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ข้อยถ่างาน มันบ่มีงาน ข้อยก็เลยเบื่อ ข้อยก็เลยออกมา บัดมื้อใดอันเฮามีงานนั่นเอิ้นดีดี จ่มก่อน จนแล่นนำก็บ่ทัน งานก็ได้ บัดมื้อบ่มีก็มิดซีรี มื้อใดเฮาสแตนด์บายท่าแล้วบ่มี คันมื้อใดเฮาบ่ได้สแตนด์บายท่านะ เอิ้นดีคือหยังนี่ เนี่ยเห็นบ่ อันสาวอันนี้ลาวขี่เอง ตอนนี้ล้อรถเห็นบ่ พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าขี่เป็นเนาะ สาวกาฬสินธุ์ถ่ายเบิ่ง เขาเจ้าขี่เป็น เขาเจ้าใส่รองเท้าเข้าไปแล้ว เขาเจ้าก็ยืนค้อมอได้โลด เห็นบ่ จักหน่อยลาวก็สิย่างบัดนี้ ลูกลาวก็สิขี่รถคันน้อยๆ นำก้น เห็นบ่ อันน่ะรถตีเน็ตของเด็กน้อยน่ะ ลูกน้อยสองคนขี่รถตีเน็ต แม่ก็ขี่รองเท้าสเก็ต เห็นบ่นี่ เขาเจ้าไปแล้วนี่ เนี่ย ลาวพาลูกลาวมาเฮ็ดกิจกรรมไปแล้ว เห็นบ่ ลาวใส่กระเป๋าพายหลังไปแล้วนี่ เห็นบ่ ขี่แล่นริ้วๆ อยู่นี่ เห็นบ่ นี่ล่ะ สาวกาฬสินธุ์ก็สิมาขี่คือเขาเจ้าจั่งซี้ล่ะ ขี่บ่ได้ มันก้นขี้ทั่งก็เลยเซา รองเท้าก็เลยเอาไปถิ่มซ้ำ เขาเจ้าขี่เป็น มันสิไปคอมอคอมอ ม่วนเด้พี่น้อง คันขี่เป็น ไหลไป เฮาอันโยกขาซ้ายขวาซ้ายขวา มันสิม่วนไปเลยแหม มันสิเป็นนั่น แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ขี่แล้วมันขี่บ่ได้ บ่มีความสามารถ พุ้น ผู้บ่าวกับผู้สาวคู่หนึ่งกำลังขี่มาทางพุ้น จูงหมาพร้อม <laughs> หมาก็แล่น <laughs> แต่มันก็ม่วนเด้พี่น้อง มันเป็นกิจกรรมวันหยุดของเขาเจ้าอีกแหม เขาเจ้าก็สิมีพากันไปหั้นไปนี่ อันนี้เขาเจ้าก็ เห็นบ่ ขี่ล้อรถ อันนี้วัยรุ่น อันล้อที่ว่าเอาตีนนั่น เขาเอิ้นล้ออิหยังล่ะอันนี้ ที่เวลามันสิหยุดก็เอาขาลงไปแต๊กๆ เห็นบ่ หมาก็แล่นนำ แต่เหลือโตนซาดหมา โอ้ย หมาตัวนี้โชคร้ายมาเกิดเป็นของหมาพวกนี้ <laughs> เจ้าของขี่สบาย หมาแล่นลิ้นห้อย โอ้ยเนาะ คนอีหยัง หมาตัวนี้ซวย มาเจอเจ้าของให้แล่นนำก้นนี่ นี่พี่น้อง เขาเจ้าสิมากันแบบนี้ ปู๊น เดี๋ยวบรรยายให้ฟังกันเด้อ ปู๊น ทางหน้าเฒ่าๆ สองคนก็ย่างจูงแขนกัน อ้อแอะ อ้อแอะ <laughs> คนเมืองนอกเขาเจ้ามีความสุขพี่น้องเอ้ย เฒ่าปานใดก็ย่างจูงมือกัน อ้อแอะ อ้อแอะ <laughs> หัวเราะเขาเจ้ากัน เอาพี่น้อง ข้อยสิไปแล้วเด้อ บัดนี้ข้อยสิจบคลิปก่อนนี่เด้อ เอาชมภาพชมวิวงามๆ ข้อยสิขี่จักรยานไปแล้ว อันนี้หมาขาวตัวบักใหญ่ หมาขาว ไปแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งนำ สิไปนำหาต้นไผ่มันสิพ้อบ่บัดนี้ พ้อบ่พ้อก็จั่งค่อยว่ากัน เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิมาแจ้งข่าวอีกเทื่อหนึ่งเด้อ <laughs> พ้อต้นไผ่คือสิพ้อแนวใดก็จั่งค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ <laughs> โอ้ย เจ้าก็ได้ เอาไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย